Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
อีกฟากฝันกับตัวฉันในอีกฝั่ง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีกฟากฝันทาง Good Day Station Podcast ตอนพิเศษ episode ที่ 18 กันด้วยนะครับ ซึ่งรายการอีกฟากฝัน ก็จะเป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ของบุคคลที่เคยมีความฝัน แต่ในปัจจุบันได้เลือกไปในอีกเส้นทาง มานำเสนอให้เห็นในอีกแง่มุมหนึ่งที่จะทำให้ผู้ฟังมีความเข้าใจในมุมมองของความฝันที่แตกต่างออกไป ซึ่งแม้จะเป็นอีกด้านที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ก็ยังสามารถใช้ชีวิตในเส้นทางอื่นได้ และวันนี้อยู่กับผม ทวีชัยสุดแสง ผู้ดำเนินรายการครับ และเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้ฟังจากผู้ที่อยู่อีกฟากฝันโดยตรง เรื่องราวของเขานั้นก็เป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ฝันอยากจะเป็นตำรวจเพื่อให้ครอบครัวของเขาสุขสบาย แต่ผู้ที่เขานับถือเป็นแม่กลับไม่เห็นด้วย เรื่องราวของเขานั้นจะเป็นอย่างไร ลองมาฟังกันครับ เรื่องราวของผู้ที่อยู่อีกฟากฝันในครั้งนี้ เริ่มต้นจากเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขาเป็นเด็กที่โตมาจากต่างจังหวัดอย่างชัยภูมิ ใช้ชีวิตง่ายๆตามประสาคนแถวนั้น แต่จะมีบางอย่างที่ไม่ง่ายกับชีวิตของเขาเลย ก็คือฐานะที่บ้านของเขาที่ค่อนข้างยากจน เนื่องจากพ่อที่ทิ้งไปทำให้แม่ที่ตัดขาดจากครอบครัวตัวเอง ต้องเลี้ยงลูกชายอีก5คนด้วยตัวคนเดียว ช่องทางหาเงินก็มีแค่การหาบขนมจีนไปขายตามบ้าน จึงตั้งใจที่จะส่งลูกชายเรียนให้จบแค่ประถม แล้วให้ออกมาหางานทำกันเอง แต่เขากลับมีความคิดอีกแบบ คือเขาต้องการที่จะเรียนให้จบม.6 เพราะอย่างน้อยถ้าจบม.6 แล้ว เขาก็สามารถสอบเป็นตำรวจได้ตามที่ตัวเองฝันไว้ จึงได้ขอแม่เพื่อที่จะเรียนต่อ แม่ก็อนุญาตให้เรียนได้จนถึงจบปริญญาตรีเลย เนื่องจากเขาเป็นคนที่เรียนดี โดยวิชาที่เขาถนัดที่สุดก็คือวิชาภาษาอังกฤษ เพราะมีอาจารย์ให้หนังสือกับเขาไว้เล่มหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ เขาก็ได้ท่องหนังสือเล่มนั้นจนจำได้ขึ้นใจ และในสมัยนั้นก็จะมีนายหน้าที่จะพาผู้หญิงแถวนั้นไปเป็นแม่บ้านที่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะ คนเป็นแม่จึงตั้งใจที่จะไป เพราะรายได้ที่ค่อนข้างดี และต้องการเก็บเงินส่วนนี้ไว้ให้ลูกชายเรียน จึงไปกู้เงินมาเพื่อจ่ายนายหน้าเป็นจำนวนมาก แต่สุดท้ายแล้วกลับถูกนายหน้าโกง ทำให้ต้องหนีหนี้ไป ในตอนนั้นเขายังเรียนอยู่เพียงม.4 จึงไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ได้ลองไปทำงานรับจ้างหลายๆอย่าง แม้กระทั่งไปชกมวยตามงานวัด แต่ก็ไม่ไหว มันไม่พอค่าเทอม ญาติอย่างป้าก็ให้แค่ค่ากินนิดหน่อย จึงตัดสินใจจะบวชเรียน เพราะอย่างน้อยก็ยังมีช่องทาง จึงได้เดินทางไปวัดในแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น และเขาได้พบกับหลวงพ่อที่วัดแห่งนั้น จึงได้เข้าไปขอบวช หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ได้ถามประวัติว่าเขาเป็นใครทำอะไรมา ทำไมถึงได้มาบวช เขาก็ได้แต่ตอบไปตามความจริง หลวงพ่อท่านจึงสงสาร ท่านก็ได้บอกว่า ไม่ต้องบวชหรอก กลับไปเรียนเถอะ เดี๋ยวค่าเทอมเนี่ย เอ็งมาเอากับข้า เมื่อได้ฟังดังนั้น เขาได้ตัดสินใจกลับมาเรียนจนเรียนจบม.6 และก็อาศัยอยู่กับป้า ที่เขาก็นับถือเหมือนเป็นแม่แท้ๆ และเขาก็ไปสอบตำรวจด้วยความตั้งใจ แต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลก เขาสอบติด แต่กลับถูกผู้คุมสอบบอกว่า เขานั้นติดแค่ตัวสำรอง ถ้าอยากเป็นตัวจริงแล้วก็ให้จ่ายเงินไปจำนวนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆ เขาจะกลับมาด้วยความผิดหวัง เขาได้บอกกับป้าของเขาที่นับถือเหมือนแม่แท้ๆ แต่คำตอบของป้ากลับกลายเป็นว่า ถ้าจะเป็นตำรวจเนี่ย ก็ตัดกันไปเลย คำพูดจากคนที่เหมือนแม่แท้ๆพูดออกมา ทำให้เขาใจสลายมากๆ แต่เขาก็ไม่มีเวลามานั่งเสียใจ เขาตัดสินใจเดินทางออกจากบ้านเกิดไปกับเพื่อนเพื่อไปเป็นทหารอาสาที่พิษณุโลก ผ่านไป3 ปีหลังจากเป็นทหารอาสา เขาและเพื่อนก็ออกมาจากค่ายทหารอาสา และก็พากันไปทำงานที่โรงงานตะเกียบ และถูกส่งตัวไปทำงานที่สุโขทัย เพราะที่นั่นมีไม้ไผ่ที่เยอะ และเขาก็ได้เจอกับภรรยาที่นั่น เขาจึงตัดสินใจแต่งงานและคิดจะปักหลัก แต่โรงงานตะเกียบก็ถูกปิดตัวลงหลังพายุเข้าทำให้ถูกห้ามเข้าไปตัดไผ่ในป่า เขาได้ออกจากโรงงานมาเพื่อทำไร่ไถนา จนมีลูกชายคนหนึ่ง แต่การเกษตรก็ให้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่ เขาจึงตัดสินใจพาครอบครัวไปหางานทำที่ปทุมธานี เขาได้ทำงานที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง และขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยในเวลาที่ไม่ได้เข้ากะ วันหนึ่งขณะทำงาน เขาก็เห็นโรงงานจากต่างชาติแห่งหนึ่งมาเปิดใหม่ เพราะรายได้ที่ดี คนก็เลยเข้าไปสมัครกันเยอะ เขาก็เลยอยากลองสมัครบ้าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ตรงเงื่อนไขคือเขามีวุฒิเพียงม.6 แต่โรงงานนั้นต้องการวุฒิปวส.ขึ้นไป แต่เขาก็แอบเนียนเข้าไปสอบด้วย ข้อสอบนั้นเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นวิชาที่เขาถนัด ทำให้เขาผ่านข้อสอบทั้งหมดเลย แต่ติดอยู่ที่วุฒิของเขาไม่ผ่าน เขาจึงขอร้องฝ่ายบุคคลที่บริษัทนั้น ฝ่ายบุคคลจึงได้ตอบตกลงและให้ไปเทรนงาน และสอบให้ผ่านก่อน จึงจะรับเข้า หลังจากได้ยินดังนั้น เป็นเหมือนโอกาสที่เขาจะทำให้ครอบครัวของเขาสบายขึ้น ด้วยความตั้งใจและความพยายามทำให้เขาทำได้สำเร็จและได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ หลังจากนั้นเขาจึงย้ายกลับมาทำที่ไทยจนถึงทุกวันนี้ ผ่านมาหลายสิบปี ความฝันของเขานั้นไม่ได้ต้องการเป็นตำรวจด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เขาเพียงต้องการให้ครอบครัวของเขาสุขสบาย ตอนนี้แม้ความฝันที่จะได้เป็นตำรวจนั้นไม่เป็นจริง แต่ความฝันของเขาที่จะทำให้ครอบครัวของเขาสบาย ก็เกิดขึ้นได้จริงๆ สุดท้ายนี้ผู้ที่อยู่ฟากฝันของเราได้ฝากเอาไว้ว่า หากจะทำอะไร ขอให้เรานั้นมีเป้าหมาย ไม่ค่อยเขว มีความตั้งใจ สุดท้ายแล้วก็จะได้พบโอกาสที่ดีเอง สามารถติดตามและรับฟัง episode ถัดไป อีกฟากฝัน PODCAST หรือเนื้อหาอื่นๆของ Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook Good Day Station พบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน